กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม allinez ซึ่งท่านผู้ชม map Project Smash มันจะขยันอัปเดตกันไปไหนเนี่ยท่านผู้ชมเก็บตังค์แทบไม่ทันนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับท่านผู้ชมซึ่งพี่ก็เก็บตังค์ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า hero นะครับตัวเก่ายังรีวิวไม่หมดเลยมันก็ขยันออกเกินนะครับซึ่งนะครับพี่ก็ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะครับตัวนี้จะมาลองเล่นไปพร้อมๆน้องๆเลย ไปดูกันนะครับว่าจะสนุกจะมันสักแค่ไหนจะโหดสักแค่ไหนตัวใหม่ไปเลยทุกคน let's go ซื้อมากเลย กระชิงไปท่านผู้ชม let's go ลุยเลย พี่ออครับกล่องที่พี่ออถืออยู่มันมีอะไรด้านในอะครับถามได้ทุกจังหวะมากเลยน้องชายสิ่งที่พี่ใส่อยู่ด้านในนี่ก็คือ LemonShop ร้านบริการรับเติม Robux แถมยังมีบริการกด game pass rate 6ไม่ว่าจะเป็นแมพ blox fruit King Legacy All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย เฮ้ย ไม่จริงอ่ะร้านดีๆอย่างนี้ พี่เอาไปแอบไว้ไหนตั้งนานโอ้ พระเจ้าช่วย LemonShop โอเคท่านผู้ชมตอนนี้พี่ก็ได้ย้ายเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือย้ายมาเนี่ยคนเยอะโอเคพอเล่นได้ไหนขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมเรามาดู skill hero กันก่อนนะครับว่ามันจะโหดจัดประหลัดบอกสักแค่ไหน skill ที่1ดิปุ้ม ฉีดดวงตาท่านผู้ชม skill 2อ่ะปุ้ม ปุ้ง skill 3อ่ะบะ skill 4ปึ๊บ เท่ไหมท่านผู้ชม <laughs> แล้วพี่ต้องเล่นไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอเวลา ลอง combo แป๊บหนึ่งมันต้อง combo ไงวะท่านผู้ชม1 2 3 skill 3นี่เฮ้ย ขอโทษขอโทษ skill 1เลยฉีด skill 4เลยพุ่ง ทำไม่ได้ท่านผู้ชม1เฮ้ยกัด1 2 3 skill 2พุ่งบีบแล้วก็ skill 1โอเคโอเคโอเคน่าจะได้น่า เหมือนน่าจะได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอลอง combo แป๊บหนึ่ง น่าจะได้แหละมั้ง skill 4ดิ โอเค skill 4อย่างนี้1 2 3ด้วย skill 3ต่อปั้ม skill 3เป็น skill กระเด็น ส่วน skill 2เป็น skill จับใช่ไหม น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม1กระเด็นไป skill 2 skill จับเอ้ย 1 2 skill 4โดน1 2เอ้ยโอ้ยไอ้ชายเอ้ยก็ให้พี่ต่อ combo ให้เสร็จก่อนดิเอ้ย โอเค มันอย่างนี้ พี่รู้ละทีเนี้ยมันต้องเล่นยังไง พี่รู้ละไอ้ชาย เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม1 kill ไหมท่านผู้ชม1 kill ไหม แต่พี่ว่าไม่น่าจะ1 kill นะครับเหมือนเขาจะขึ้นมาได้ โอเคได้1 kill ท่านผู้ชม มาพี่เล่นเป็นแล้วทีเนี้ย skill 4แล้วก็นี่แล้วก็ต่อ combo ต่อ combo ต่อ combo เอ้ยน้อง ไป แล้วมันเล่นไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วเจ้าหนึ่งฉีดตาเลเซอร์ เอ้ยกระโดด ชิบหาย ท่านผู้ชมถ้าพี่หน่อยพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเล่นจริงๆเนี่ยเพิ่งซื้อมาแบบเล่นพร้อมท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวพี่ขอเวลาไปฝึกแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวนะขอเวลา งมๆซาๆก่อนปั๊บ โดนต่อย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 แล้วก็ skill 2ปุ๊บจับไม่โดนใครเลยกูไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กระเด็นไปน้อง เอ็ง1 kill ขอร้องแหละโอเคยังรอดว่ะท่านผู้ชม ยังรอดพี่ก็ฉีดตาเลเซอร์ ไม่รอดมาดิน้อง เอ็งหนีพี่ไม่รอด อะไรน้องอะไรน้องโดน skill 2จับไป แล้วก็ skill 3หมัดโอ้โหนึกว่าวันพันแมน โอ้ย นี่มันไม่ใช่ฮีโร่แล้วท่านผู้ชมนี่มันไซตามะ1 2 3 skill 4ปั๊บ โดน1 2 3 skill 2 skill 2 skill 2ไม่รี ส่วน skill 3นี่ก็เอาไว้แบบมวยตัวอย่างเงี้ยบึ้ม อย่างเงี้ยท่านผู้ชม <laughs> นี่แหละ skill มัน เล่นง่ายดี โคตรเท่ด้วย1 2 3 4กันได้วะ2 3อ้าวได้1 kill ท่านผู้ชม โอเคอ๋อ ท่านผู้ชม skill 3เอาไว้ต่อยลงพื้น โอเค โอเคพี่เล่นไปแล้วขอบคุณที่สอนพี่น้อง มันต้องกระโดดขึ้นใช่ไหมแล้วก็ต่อยลงพื้น กระโดดขึ้นต่อยลงพื้น1 2 3 skill 2ปึ๊บแล้วก็ skill 1ยีดอ๋อ มันเล่นงี้ โอ้โหไม่น่ารอดท่านผู้ชม skill 4พุ่งสวน กระโดดอ๊บโอเครอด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  ดูนะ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  skill 2 1 1โอ้ยโอ้ย อย่าทำพี่น้อง1 2 3 4 skill 2ปึ๊บจับ skill 1ฉีด skill 3ชก หายไปได้แล้ว What the fuck ท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมพี่รู้ combo แล้วมาเดี๋ยวพี่ลอง combo ให้ดูนะครับท่านผู้ชม combo ง่ายๆเล่นง่ายๆเลยท่านผู้ชมคือเรียงอะไรอ่ะ skill 4อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ต่อย1 2 3หลุด1 2 3 skill 2อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ skill 1ปั๊มง่ายๆท่านผู้ชมมา พอรู้ skill แล้ว combo เดี๋ยวพี่ combo กับคนนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่รอ skill รีแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมต่อยไว้ก่อนเลยกัน2กัน1กัน กระโดดสวน ไปไหนน้อง1เอ้ยเอ้ยเฮ้ย มาท่านผู้ชม combo รีแล้ว ที่จะ combo ให้น้องๆดู2 3แล้วก็ skill 4ปั๊บแล้วก็1 2 3แล้วก็ชกพื้นปั๊มแล้วก็1 2 3แล้วก็ skill 2ปุ๊บจับแล้วก็ skill 1ท่านผู้ชมบังเห็นไหมโคตรโหด100 กว่า <laughs> ได้1 kill ท่านผู้ชมไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะอยากโดน combo คอมจอยพี่เหรอน้อง1 2ชกไปเลย โอ้ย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 งั้นบีบคอเลยแล้วกันแล้วก็ฉีด ยังรอดเหรอน้องอุ้ยเขาขึ้นมาได้ท่านผู้ชม ขึ้นมาได้โอ้โห ถีบพี่กระเด็นพี่ก็พุ่ง ต่อยพื้นปั๊บกระโดดอีกหนึ่งทีปั๊บแล้วก็รอ skill รีท่านผู้ชม2ปุ๊บ โดดแล้วก็ฉีดตาเลเซอร์ป้องกันไว้ก่อนพ่อสอนไว้ โคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายท่านผู้ชม มาเจอศัตรูแล้วโดนไปซะน้อง1 2 3ชกพื้น4 1 2 3บีบคอขึ้นมาแล้วก็ ฉีดไปไกล ได้อีกหนึ่งคิวปะเนี่ยท่านผู้ชม กระโดดปุ๊บโอ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ The fuck ตัวใหม่ก็โหดอยู่นะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวพี่ combo ให้ดูเลยละกันนะครับพี่ได้ combo มา1 combo แล้วง่ายๆเลยท่านผู้ชมง่ายๆเลยขั้นแรกนะครับต่อยก่อน1 2 3 4แล้วก็ skill 3ไปเนิบแล้วก็1 2 3แล้วก็กระโดดขึ้นชกแล้วก็1 2 3 skill 2ปุ๊บบีบคอปุ๊บแล้วก็ skill 1ฉีดนี่ท่านผู้ชม ไปแล้ว80 combo โคตรง่ายโคตรโหดอย่างเงี้ย1 2 3พุ่ง1 2 3แล้วก็ต่อยพื้นปุ๊บแล้วก็1 2 3แล้วก็ skill 2ปุ๊บ จับมาผิดตัวไอชิบหายมาแต่ไหนวะเนี่ย มึงมาแต่ไหนวะกู combo คอมจอยกูดีๆ ไอเขียด ดีเขียด ไม่โดนดีเขียดหนึ่ง ป้อง กันหนึ่งเอ้ย กันโอ้โหกระเด็นเฉย มานี่บังอาจทำพี่ดีเขตกระเด็นกระดอนมานี่บังอาจทำพี่นักใช่ไหม เอ็งมานี่ เอ็งมานี่ เอ็งทำใคร กระเด็นไป ในหนึ่งคิวท่านผู้ชม บังอาจทำพี่โธ่ไอ้น้องชายเจอ combo คอมจอย มาท่านผู้ชม combo แบบเต็มๆปึ้มโดน หนึ่งสองสาม อัดพื้นหนึ่งสองสามแล้วก็ skill สองจับผิดตัวอีกแล้ว <laughs> จะได้ combo สวยๆน้องๆดูกันไหมเนี่ยเอ้ย สี่จับไม่โดนว่ะท่านผู้ชมงั้นบีบคอเลยแล้วกันแล้วก็ฉีดแม่มเลย กระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนไปไหนน้องมานี่ ลงไปอุ้ยไม่ทันว่ะท่านผู้ชม ชกแล้วก็ชกกลางอากาศเลย แล้วก็กลางอากาศแม่มไป ไปไหนอีกไปไหนละ บีบคอหนึ่งทีแล้วก็ฉีดเลยท่านผู้ชมปั้งโดน น่าจะได้อีกหนึ่งคิวท่านผู้ชมมุมนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเคทรอดไหมรอดเฉยว่ะ ไม่รอดท่านผู้ชม ได้หนึ่งคิว มายืนตรงนี้ โอ้ยชิบหายแล้ว ไม่โดน ต่อยกลางอากาศ จับคอสวนเลยเนี่ยอย่างนี้น้องเขาฉีดกันอย่างนี้นี่ค่อยโดนเขาฉีดกันอย่างนี้ ท่านผู้ชมที่มาเล่นให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับพี่ว่าจะไปแล้วเดี๋ยวขออีกสักคิวสองคิวพี่ก็จะไปแล้ว โอ๊ย ไอชิบหายกูเลยจะได้ไปก่อน ท่านผู้ชมขอเล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกสักคิวสองคิวแล้วกันนะครับแล้วก็จะไปแบบสวีดัสสวัสดีแล้วจบโอ้โห ได้อีกหนึ่งคิวจริงๆแล้วกู ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับตัวละครใหม่นะครับ hero นะครับใน map Project Smash นะครับโหดมันฮาสมใจท่านผู้ชมหรือยัง ถ้าใครเคยเล่นตัวนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากให้พี่ cast map ไหนหรือเล่นตัวละครไหนหรือสอน combo ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ด้านล่าง description ได้นะครับสวัสดีเอ้ยโหลิ้นพัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ